ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ทุกคนเคยผ่านประสบการณ์เฉียดตายไหมคะ เขาว่ากันว่าช่วงนาทีเป็นนาทีตายของชีวิต จิตใต้สำนึกของเราจะทำงานโดยอัตโนมัติ ทำให้เราสัมผัสกับประสบการณ์แปลกประหลาดหาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้ เช่นเดียวกับหนังจีนสยองขวัญเรื่องนี้เลย ปี่เซียนผีอาถรรพ์ ฉายในปี สองพันยี่สิบสอง ต้นสังกัดคือ Youku หนังมีความยาว หนึ่งชั่วโมง สิบแปด นาที เป็นแนวสยองขวัญ สร้างแตกลายมาจากเรื่อง bunshinsabahoichitheearless สามารถรับชมได้ทาง Youku มีซับไทยค่ะ เป็นเรื่องราวของโยเหมย เธอมีความเครียดในชีวิตอย่างมากจากเรื่องงานและความกดดันจากพี่สาว จนเธอตัดสินใจคิดสั้นไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย พอพี่สาวรู้เรื่องก็รีบมาห้ามแต่ไม่ทันเสียแล้ว ทั้งคู่ตกลงไปในแม่น้ำพร้อมกัน แต่โยเหมยขึ้นมาบนฝั่งได้แล้วตรงดิ่งกลับบ้านทันที โดยไม่ใส่ใจพี่สาวเลยสักนิด พอมาถึงหน้าบ้านของตัวเอง เธอเจอตุ๊กตาไม้รูปเด็กผู้หญิงถูกวางทิ้งไว้ เธอรู้สึกถูกโฉลกกับมันมาก เธอจึงเก็บตุ๊กตาตัวนั้นเข้ามาในบ้าน และพูดคุยกับมันราวกับว่าเป็นเพื่อนกัน แต่ที่น่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นก็คือพี่สาวเธอได้รอเธออยู่ในบ้านก่อนแล้ว แต่ไม่พูดจากับเธอสักคำ เรื่องราวความสยองขวัญก็ได้เริ่มต้นขึ้น เพราะตุ๊กตาที่โยเหมยเก็บมันนั้นมีวิญญาณร้ายสิงอยู่และมันก็ฆ่าทุกคนที่มาแกล้งโยเหมยแบบประมาณว่าโยเหมยบ่นน้อยใจใครแค่บ่นเปรยๆระบายให้ตุ๊กตาฟัง วิญญาณร้ายก็ไปเช็คบิลให้เสร็จเลยค่ะ งานงอกสิคะแบบนี้จนโยเหมยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ถูกต้อง เธอจึงคิดจะกำจัดตุ๊กตาตัวนี้ทิ้ง แต่มันก็ไม่ทันแล้วค่ะ เพราะตุ๊กตาหันมาเล่นงานโยเหมยแทน ดีที่มีวิญญาณหญิงสาวปริศนาคอยคุ้มครองเธอมาตลอด ซึ่งนั่นก็คือวิญญาณพี่สาวของเธอนั่นเอง พี่สาวเธอได้ตายไปแล้วตอนกระโดดลงไปช่วยน้องสาว แล้วเรื่องราวจะลงเอยอย่างไรโยเหมยจะรอดพ้นจากวิญญาณร้ายหรือไม่ แล้วพี่สาวของเธอล่ะตายไปแล้วจริงๆหรอ ต้องไปติดตามกันค่ะ ต้องบอกว่าพล็อตเรื่องนี้หักมุมมากค่ะ เรื่องราวความสยองขวัญที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเรื่องแท้จริงแล้วเป็นเพียงจิตใต้สำนึกของโยเหมย เมื่อเธอเฉียดเข้าใกล้ความตาย สมองก็จะทำงานบวกกับประสบการณ์ในวัยเด็ก รวมไปถึงความเชื่อต่างๆที่สะสมมาตั้งแต่เด็กค่ะ ก็ทำให้เธอเกิดความฝันเสมือนจริง ที่พิสดารพันลึกจนน่าสยดสยองขึ้นมา พอเธอได้สติฟื้นกลับมาค่ะ เธอกับพี่สาวรอดจากความตายค่ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้คนดูหายใจโล่งไปด้วย โทนหนังทำออกมาได้น่ากลัวดีค่ะ เสียงแสงภาพหลอนดีนะคะ ฉากจัมป์สแกร์มีมาเป็นระยะระยะ ใครขวัญอ่อนข้ามเรื่องนี้ไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ใครชอบพล็อตแนวนี้ก็ไปตามดูที่ Youku ได้เลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงไปกับคลิปนี้นะคะ ซึ่งแอดเอามาเล่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อย่าไปทดลองท้าทายความตายนะคะ เพราะคุณอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนโยเหมยนะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ